بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي أما بعد السلام عليكم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ขอความรัก ความเมตตาปราณีจากเอกอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้มีแด่นักเรียนชั้นมัธยมศึกษา ทุกท่านทุกคน นะ เอ่อ วันนี้ก็วันที่สิบแล้วนะสิบกันยานะ ก็เป็นช่วงของการ นะ จ่ายเงินเยียวยาให้กับบรรดาผู้ปกครอง งานช่วงที่จ่ายเงินเยียวยาให้กับบรรดาผู้ปกครอง คุณครูหลายท่านก็ อาจจะไม่ได้นะ นำคลิป นะอาจจะไม่ได้สอนสด นะอาจจะไม่ได้สอนสดแต่ว่าวิชาอะกีดะห์เนี่ย ก็คือไม่ได้สอนสดอยู่แล้วนะเป็นคลิปเสียงอยู่แล้ว นะครับ วันนี้นะคุณครูมุฮัมมัด นะ จะทบทวนบทเรียน นะจะทบทวนบทเรียน นะตั้งแต่แรก นะตั้งแต่แรก นะ เรา เริ่มต้นกันนะตั้งแต่เรื่องราวของ อัดดีน นะดีน ดีนก็คือ นะบทบัญญัติบทบัญญัติของอัลลอฮฺตะอาลา นะบทบัญญัติต่างๆของอัลลอฮฺตะอาลา นะที่อัลลอฮฺตะอาลาได้กำหนดให้ท่านรอซูลุลลอฮฺศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้นำมาบอกกับพวกเรา นะ เรียกว่าบทบัญญัติของอัลลอฮฺตะอาลา และสิ่งแรกๆนะสิ่งแรกๆที่อัลลอฮฺตะอาลาได้กำหนด นะสิ่งแรกๆที่อัลลอฮฺตะอาลาได้กำหนดให้เป็นเรื่องวาญิบสำหรับพวกเราก็คือเรื่องของการ เรียนรู้วิชาอัตเตาฮีด คือการมะริฟะตุลลอฮ์เนี่ยก็คือการเรียนรู้วิชาอัตเตาฮีด นะการรู้จักอัลลอฮฺตะอาลา การศรัทธาต่ออัลลอฮ์ การศรัทธาต่อบรรดามาลาอิกะห์ การศรัทธาต่อบรรดาคัมภีร์ นะการศรัทธาต่อบรรดารอซูลการศรัทธาต่อวันกิยามะห์การศรัทธาต่อสภาวะการกำหนดความดีและความชั่วนั้นมาจากพระองค์ทั้งสิ้นทั้งปวง นะครับ นะ เราเรียนรู้ประวัติของอิหม่าม อัสซานุซี นะเรียนรู้อิหม่ามประวัติของอิหม่ามอัสซานุซี แล้วเราก็เข้ามาถึงเรื่องของ ซิฟัตวาญิบสำหรับอัลลอฮฺตะอาลา วันเนี้ย นะจะไล่ให้ฟังอีกครั้งหนึ่ง นะวันนี้จะไล่ให้ฟังอีกครั้งหนึ่งวันนี้ไม่ต้องจดนะฟังอย่างเดียว นะวันนี้ไม่ต้องจดฟังอย่างเดียว นะ ซิฟัตวาญิบนะสำหรับอัลลอฮฺตะอาลาเนี่ย นะ มันมีอยู่สอง อยู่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 สองประเภทที่ ซิฟัตวาญิบสำหรับอัลลอฮฺตะอาลาเนี่ยนะ ที่เราจะต้องเรียนรู้เนี่ยมันมีอยู่สอง เอ่อเรียกว่าเขาแบ่งออกเป็นสองอย่างเป็นสองหลัก นะ ที่หนึ่งก็คือซิฟัตวาญิบของอัลลอฮฺตะอาลาที่ต้องต้องเรียนรู้แบบ แบบสรุป แบบย่อๆแบบกว้างๆนะก็คือเราต้องอีหม่านว่าอัลลอฮฺตะอาลานะมีซิฟัต ที่สมบูรณ์ทั้งหมด นะวาญิบที่อัลลอฮฺตะอาลาจะต้องมีซิฟัตที่ สมบูรณ์ทั้งหมด นั่นแบบที่หนึ่ง ส่วนแบบที่สอง ก็คือการที่เราต้องศรัทธาว่าอัลลอฮฺตะอาลานะ นะมีซิฟัตวาญิบ นะอัลลอฮฺตะอาลานะมีซิฟัตวาญิบนะต้องศรัทธาว่าอัลลอฮฺตะอาลานะมีซิฟัตวาญิบยี่สิบ นะซิฟัตวาญิบสำหรับอัลลอฮฺตะอาลานะมีอยู่ยี่สิบประการ อันนี้เป็นการเรียนรู้แบบ รายละเอียด นะ รายละเอียด นะดังนั้นมันเริ่มต้นด้วยกับซิฟัตวาญิบนี่ ยี่สิบประการนี่ เริ่มต้นด้วยกับหนึ่ง อัลวูจูดู นะอัลวูจูดู นะอัลลอฮ์ทรงมี อัลวูจูดูอัลลอฮ์ทรงมี นะ หลักฐานก็คือการที่สรรพสิ่งทั้งหลายได้ปรากฏอยู่บนบนพื้นแผ่นดินที่เราได้เห็นอยู่เนี่ย นี่เป็นหลักฐานชี้ว่าอัลลอฮ์ตะอาลา ทรงมีอย่างแน่นอนชี้ว่าจะต้องมีคอลิก ชี้ว่าจะต้องมีผู้สร้างอย่างแน่นอน นั่นหลักฐาน ส่วนข้อสองก็คืออัล กีดามุ อัลกีดามุอัลลอฮ์ทรงเดิม นะอัลลอฮ์ตะอาลาทรงเดิมหมายถึง อัลลอฮ์ตะอาลานะปฏิเสธการมีจุดเริ่มต้น นะอัลลอฮ์ตะอาลาปฏิเสธการมีจุดเริ่มต้น สิ่งเหล่านี้มันอยู่เหนืออยู่เหนือสมองของเรา นะการปฏิเสธจุดเริ่มต้นของอัลลอฮ์ตะอาลาเนี่ยนะสมองเราเนี่ยมันเล็กนิดเดียว นะอย่าได้ไปคิดว่าสมองขนาดนี้มันจะต้องรู้ทุกเรื่อง นะมันจะต้องเข้าใจมันจะต้องผ่านประสบการณ์ทุกเรื่องใหม่ นะ นะเราต้องอีหม่านว่าอัลลอฮ์ตะอาลานะนะ มีโดยไม่มีจุดเริ่มต้นของการมีถ้ามีจุดเริ่มต้นของการมีสมมุติว่าถ้ามีจุดเริ่มต้นของการมีดังนั้นอัลลอฮฺตะอาลาจะต้องการผู้สร้างดังนั้นการที่อัลลอฮฺตะอาลาต้องการผู้สร้างนั้นเป็นเรื่องที่ไม่กินกับปัญญา ดังนั้นข้อที่สองก็ปฏิเสธไปเลยว่าอัลลอฮฺตะอาลานั้นมี โดยไม่มีจุดเริ่มต้น ข้อที่สามซิฟัตที่สามก็คืออัลบากออู อัลลอฮฺตะอาลาทรงถาวร นะอัลบากออูอัลลอฮฺตะอาลาทรงถาวร หมายถึงซิฟัตนี้หมายถึงเป็นซิฟัตที่ปฏิเสธการมีจุดสิ้นสุดของการมี นะอัลลอฮฺตะอาลามีอย่างถาวรมีโดยที่ไม่มีจุดสิ้นสุดของการมี อย่างกับเราเนี่ยมีอีกไม่นาน เราก็จะพบกับจุดสิ้นสุดของการมีในมนุษย์ทั่วๆไป นะมนุษย์หรือสิ่งถูกสร้างก็จะเป็นลักษณะแบบนั้นอันนี้มันคือลักษณะของสิ่งถูกสร้าง การมีจุดเริ่มต้น การรับ การการมีจุดเริ่มต้นและจุดสิ้นสุดเนี่ยมันเป็นลักษณะของ สิ่งที่ถูกสร้าง อัลลอฮฺตะอาลาน่ะนะซิฟัตที่สี่อัลลอฮฺตะอาลาน่ะอัลมุคอลาฟะตุลฮาวาดิส อัลลอฮฺตะอาลาแตกต่างจากของใหม่นะ ของใหม่มีจุดเริ่มต้นของใหม่มีจุดสิ้นสุดดังนั้นอัลลอฮฺตะอาลาแตกต่างจากของใหม่ นะ อัลมุคอลาฟะตุฮุตะอาลาลิลฮาวาดิสอัลลอฮฺตะอาลาแตกต่างจากของใหม่ นะอันนี้ลักษณะหนึ่ง ลักษณะของของใหม่เลยมีจุดเริ่มต้นแล้วก็มีจุดสิ้นสุด นะมีจุดเริ่มต้นและมีจุดสิ้นสุดนี่เป็นลักษณะของเราเราเนี่ยมันของใหม่ ดังนั้นอัลมุคอลาฟะตุฮุตะอาลาลิลฮาวาดิสอัลลอฮฺตะอาลาแตกต่างจากของใหม่ นะซิฟัตที่ห้า กิยามุฮูตะอาลาบินัฟซิอัลลอฮฺตะอาลาดำรงด้วยพระองค์เอง กิยามุฮูตะอาลาบินัฟซิอัลลอฮฺตะอาลา ทรงดำรงด้วยพระองค์เอง หมายความว่าอัลลอฮฺตะอาลานะไม่ต้องการสิ่งหนึ่งสิ่งใดแต่ทุกๆสิ่งต้องพึ่งพาไปยังพระองค์ ซิฟัตนี้ปฏิเสธการพึ่งพาสิ่งอื่น นะซิฟัตนี้ปฏิเสธว่าอัลลอฮฺตะอาลานั้นต้องพึ่งพาสิ่งอื่นนะ นะปฏิเสธและยอมรับว่าอัลลอฮฺตะอาลาดำรงโดยพระองค์เอง นะอัลลอฮฺตะอาลาไม่ต้องการผู้สร้างอัลลอฮฺตะอาลาไม่ต้องการให้ใครช่วยเหลือ นะ นะกิยามุฮูตะอาลาบินัฟซิ นะอัลลอฮฺตะอาลาดำรงด้วยพระองค์เอง นะ อัลลอฮฺตะอาลาไม่พึ่งสาไม่พึ่งพาสิ่งหนึ่งสิ่งใดแต่ทุกสิ่งต้องพึ่งพาไปยังพระองค์ นะซิฟัตที่หก อัลวะฮดานียะตุอัลลอฮฺตะอาลานั้นทรงหนึ่งเดียวอัลลอฮฺตะอาลานั้นเอกะอัลลอฮฺตะอาลานั้นมีหนึ่งเดียว หนึ่งเดียวไม่ว่าจะเป็นในด้านซาตของพระองค์ นะไม่ว่าจะเป็นในด้านซาตของพระองค์ ไม่ว่าจะเป็นในด้านซิฟัตของพระองค์ ซิฟัตก็คือคุณลักษณะของพระองค์ หนึ่งเดียวในด้านการกระทำของพระองค์อัฟอาน นะการสร้างของพระองค์ก็แบบนี้ก็มีแค่หนึ่งเดียว สร้างโดยลำพังเพียงองค์เดียว อิบาดะห์ต้องอิบาดะห์ให้กับอัลลอฮฺตะอาลาเพียงองค์เดียว นะและอัลลอฮฺตะอาลาก็มีหนึ่งเดียวไม่มีพระเจ้าองค์ที่สองไม่มีพระเจ้าองค์ที่สาม นะซิฟัตนี้ซิฟัตวะฮดานียะห์อัลลอฮฺตะอาลาหนึ่งเดียวปฏิเสธการมีพระเจ้าหนึ่งเอ้ยพระเจ้าสองพระเจ้าสามพระเจ้าสี่ไม่มี มีวะฮดานียะห์อัลลอฮฺตะอาลาหนึ่งเดียวเท่านั้น หนึ่งเดียวในด้านอะไรบ้างในด้านซาตของพระองค์ในด้านการกระทำของพระองค์ในด้านคุณลักษณะของพระองค์ นะซิฟัตที่เจ็ด อัลกุดเราะตุอัลลอฮฺตะอาลาทรงสามารถ ซิฟัตนี้เป็นซิฟัตที่ดำรงอยู่ที่ซาตของอัลลอฮฺ อัลลอฮฺตะอาลาทรงสามารถ นะเมื่ออัลลอฮฺตะอาลาทรงสามารถอาทิตย์ที่แล้ว นะอาทิตย์ที่แล้วที่เราเรียนกันไปอัลกุดเราะตุอัลลอฮฺตะอาลาทรงสามารถเมื่ออัลลอฮฺตะอาลาทรงสามารถอัลลอฮฺตะอาลาก็เกานูฮูกอดิรอน อัลกุดเราะตุอัลลอฮฺตะอาลาทรงสามารถอัลกุดเราะห์อัลกุดเราะห์เนี่ยเป็นซิฟัตเป็นคุณลักษณะที่ดำรงที่ดำรงอยู่ที่อัลลอฮ์ที่มีอยู่ที่อัลลอฮ์ตะอาลา เมื่ออัลลอฮ์ตะอาลามีกุดเราะห์อัลลอฮ์ตะอาลาก็เกานูฮูกอดิรอน นั่นซิฟัตที่เจ็ดซิฟัตที่แปดอัลอิรอดะตุอัลลอฮ์ทรงเจตนาเมื่ออัลลอฮ์ทรงเจตนา อัลลอฮ์ก็เกานูฮูมุรีดันนะก็ปรากฏว่าอัลลอฮ์ตะอาลานั้นเป็นผู้ทรงเจตนา อ่าเป็นผู้ทรงเจตนา ต่อมา อัลอิลมุอัลลอฮ์ตะอาลาทรงรอบรู้ เมื่ออัลลอฮ์ตะอาลาอัลอิลมุ นะอัลลอฮ์ตะอาลาทรงรอบรู้ก็เกานูฮูอาลิมัน อัลฮายานะอัลลอฮ์ตะอาลาต่อมาก็อัลฮัยยุ อัลฮายาอุ นะอัลลอฮ์ตะอาลาทรงเป็นเมื่ออัลลอฮ์ตะอาลาทรงเป็นเกานูฮูฮัยยันอัลลอฮ์ตะอาลาก็เป็นผู้ทรงเป็น นะ อัสซัมอุอัลลอฮ์ตะอาลาทรงได้ยิน นะอัลลอฮ์ตะอาลาอัสซัมอูเมื่อมีอัสซัมอู นะเมื่ออัลลอฮ์ตะอาลามีซิฟัตอัสซัมอูซิฟัต ซิฟัตอัสซามะเนี่ยนะที่มันดำรงอยู่ที่ซาตของอัลลอฮ์ตะอาลาเนี่ยดังนั้นอัลลอฮ์ตะอาลาก็เกานูฮูซามีอัน นี่คือความสัมพันธ์ของซิฟัตที่เราเคยคุยกันไปเมื่อคาบที่แล้ว นะ ต่อมาอัลบาซอรูอัลลอฮฺตะอาลาทรงเห็น เมื่ออัลลอฮฺตะอาลามีบาซอร นะที่ดำรงที่ซาตของอัลลอฮฺตะอาลา เกานูฮูบาซีรันอัลลอฮฺตะอาลาก็เกานูฮูบาซีรัน นะเกานูฮูบาซีรันนะอัลลอฮฺตะอาลาก็ปรากฏว่าอัลลอฮฺตะอาลาก็เป็นผู้ที่ทรงเห็น นะซิฟัตสุดท้ายเกานูฮู ซิฟัตสุดท้ายอัลกะลามุ นะอัลลอฮฺตะอาลาทรงพูดเมื่ออัลกะลามเนี่ยอัลกะลามูเนี่ยนะซิฟัตกะลามเนี่ยมันดำรงอยู่ที่ซาตของอัลลอฮ์มันมีอยู่ที่ซาตของอัลลอฮ์ดังนั้นเมื่อมันมีอยู่ที่ซาตของอัลลอฮ์อัลลอฮ์ก็เกานูฮูมุตะกัลลิมันก็ปรากฏว่าอัลลอฮ์ตะอาลาก็ทรงพูด นะดังนั้นการพูดของอัลลอฮ์ตะอาลานั้นไร้ซึ่งอักษร ไร้ซึ่งหน้าหลังไร้ซึ่งเสียงนะมันจะเป็นยังไงเราไม่รู้นะมอบหมายต่ออัลลอฮ์ตะอาลา มอบหมายต่ออัลลอฮ์ตะอาลาเราอีหม่านว่าอัลลอฮ์ตะอาลามีซิฟัตกะลามและเมื่ออัลลอฮ์ตะอาลามีซิฟัตกะลามอัลลอฮ์ก็เกานูฮูกะมุตะกัลลิมันแค่นี้พอ นะส่วนจะไปจินตนาการว่าอัลลอฮ์พูดอย่างไรมีลักษณะอย่างไรนะ ไม่ต้องนะไม่ต้องแต่การพูดของอัลลอฮ์ตะอาลานะไม่มีอักษร นะไม่มีหน้ามีหลังนะ เพราะอัลลอฮ์ตะอาลาแตกต่างจากของใหม่ไงข้อที่สี่ไง ข้อที่สี่ที่เราอีหม่านไว้อะนะว่าอัลลอฮ์ตะอาลานั้นทรงแตกต่างจากของใหม่ดังนั้นถ้าพูดออกมามีอักษรมีหน้ามีหลังเหมือนเรามีเสียงใช้ปากพูดอย่างนี้ดังนั้นแสดงว่าอัลลอฮ์ตะอาลาก็เหมือนของใหม่ นั่นเมื่ออัลลอฮ์ตะอาลาเหมือนของใหม่ นะดังนั้นอีหม่านของเราบกพร่องละ นะอีหม่านของเราบกพร่องเพราะ เราไปปฏิเสธซีฟัตที่สี่ก็คืออัลมุคอลาฟาตุลฮาวาดิสอัลลอฮ์ตะอาลาทรงแตกต่างจากของใหม่ อืม นะ ก็ยี่สิบซิฟัตนะไปทบทวนกันให้ดี นะไปทบทวนกันให้ดี นะไปทบทวนกันให้ดี วันนี้ก็ นะครูมัดก็มีเวลาเพียงเท่านี้นะเดี๋ยวจะ ก็จะต้องไปทำเรื่องของเงินเยียวยาต่อ นะเรื่องของเงินเยียวยาให้กับบรรดาผู้ปกครองของเราต่อขอมาอัฟจริงๆนะวันนี้ไม่ได้เขียนอะไรลงสมุด นะขอมาอัฟนะวันนี้เรานั่งฟังเรื่องของการทบทวนซิฟัตยี่สิบแล้วกันนะถ้าใครมีเวลาก็เปิดคลิปเก่าๆย้อนฟังนะย้อนฟังเพื่อเพื่อความรู้ของเรา นะ วันนี้แค่นี้นะวะบิลลาฮิตอฟิกวัลฮิดายะฮ์วัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์